พีครับผม สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณท่านครับและท่านผู้ฟังทางบ้านครับโอเคครับ
ครับ โอ้โฮ ครับ วันนี้ยังไงดี วันนี้ยังไงดี ลงแต่เช้าเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานก็ลงแต่เช้า
ของไม่ดีเลย ครับผม
เออ ยังไงดี ยังไงดี อ่ะ พี่มีข่าวอัปเดตเพื่อนๆยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ในมุมของตัว Fundamental นะครับผมก็ยังมองว่า เฮ้ย ยังมีปัจจัยลบอื่นๆของเช้านี้นะครับก็ Gold Spot นะครับผมก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 2,636 ดอลลาร์นะครับถือว่าเปิดตลาดมาก็ปรับตัวร่วงเลยนะครับผมเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 2,638 ในส่วนของราคาทองไทยล่าสุดเนี่ยนะครับก็คาดการณ์กันว่านะครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับจะเปิดตลาดราวๆประมาณ 43,100 ถึง 43,150 บาทสำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทนะครับผมในส่วนของราคาทองคำเมื่อวานนะครับก็ถือว่ามีการทยอยปรับตัวลดลงนะครับจาก ในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะที่ราคาจะเคลื่อนไหวอยู่แถวประมาณ 43,200 ตอนนี้ก็ drop ลงมาบ้างนะครับผมก็ถือว่ายังเผชิญขาลบอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Fundamental วันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนนะครับว่าเมื่อวานนะครับปัจจัยที่กระทบต่อตลาดทองนะครับแน่นอนก็คือในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐครับที่ปรับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับท่ามกลางกระแสการแบนสกุลบริกนั่นเองครับภาพรวมนี้ก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวพุ่งกระฉูดเลยนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงมานั่นเองนะครับผมอีกทั้งในส่วนของสงครามนะครับไม่ว่าจะฝั่งยูเครนรัสเซียนะครับตะวันออกกลางตอนนี้นะครับยังไม่มีสัญญาณใหม่ที่รุนแรงมากนะครับเลยทำให้ในส่วนของภาพรวมสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคง ภาพรวมยังสงบอยู่นะครับผมยังไม่มี side effect อะไรนะครับและทีนี้ในส่วนของตัวกองทุน SPDR วันนี้ก็คือมีการขายลงมาประมาณ2ตันกว่านะครับภาพรวมก็ถือว่า มีความในส่วนของการเทขายลงมาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวกองทุน SPDR นะครับตัดกลับมาในส่วนของ Fundamental บ้างครับคุณท่านมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรบ้างครับวันนี้ที่จะต้องจับตากันครับ
ครับผม ก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเรื่องของการลงทุนทองคำเนี่ย ช่วงนี้จะผันผวนเป็นพิเศษนะครับ เรามาเริ่มปัจจัยเมื่อวานก่อน เมื่อวานนี้จะมี
ครับ
2 ปัจจัยลบทองกับ 1 ปัจจัยบวกทองนะครับ
อืม
เอาปัจจัยที่ท่านกระชุ่มกระชวยก่อนละกันในการบวกทอง ปัจจัยที่บวกทองเข้ามาเนี่ยจะเป็นในฝั่งของเรื่องของปูตินครับ เมื่อวานเนี่ยเขามีการ ส่งสัญญาณนะครับในการทำสงครามต่อกับทางฝั่งของยูเครน โดย
ครับ
เมื่อวานเนี่ยมีการผ่านร่างงบประมาณนะครับของทางรัสเซียเนี่ย โดยการผ่านร่างงบประมาณตรงนี้เป็นจำนวนเยอะมากแต่ที่สนใจคือด้านกลาโหมครับ โดยฝั่งของกลาโหมเนี่ยมีการของงบประมาณเพิ่มขึ้นเนี่ย 28.3% นะครับ ก็คือขอมาแตะประมาณสัก 145,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เยอะมากนะครับ เป็นการส่งสัญญาณว่ายังไงเขาจะต้องทำเรื่องของสงครามต่อแน่นอน
ครับ
นะครับส่งสัญญาณแบบนี้ครับแล้วก็ซื้ออาวุธใหม่มาเพิ่ม
อืม
ส่วนปัจจัยลบที่เข้ามาอย่างแรกก่อน หลายคนบอกว่าเฮ้ย ตัวเลขเศรษฐกิจมีผลไหมมีผลมากๆนะครับในตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม ครับ
เพราะว่าที่เราพบกับตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อวานเนี่ย เราพบกับว่า ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่เป็นในฝั่งของ PMI เมื่อวานเราจะเจอกับการออกมาของทั้ง PMI ทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเยอรมนี ในฝั่งของยุโรปในฝั่งของอังกฤษ แล้วก็ในฝั่งของอเมริกา ถามว่า
มาออกแบบนี้เสียด้วย
ทำไมถึงเป็นปัจจัยลบล่ะเรื่องพวกนี้
ครับ
เรื่องพวกนี้ที่เป็นปัจจัยลบเพราะว่า ตัวของ ยุโรป อังกฤษญี่ปุ่น นะครับ PMI ภาคการผลิตเนี่ย ขึ้นครับ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่บอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจ เหล่านี้ไม่ดีนะ สวนทางกับอเมริกาครับ อเมริกาจะเห็น PMI ภาคการผลิต หด ตัวน้อย ลงทั้งในฝั่งของ S&P ที่ประกาศแล้วก็ ISM ที่ประกาศ การออกมาแบบนี้เงินน่ะมันจะไหลกลับเข้าไปฝั่งของอเมริกาถามว่าจริงไหม ท่านดูเรื่องของค่าเงินได้เลยครับเมื่อวานเราจะพบว่า ในสัดส่วนของการ
อืม
แข็งค่าของ ดอลลาร์เนี่ยนะครับเมื่อวานแข็งค่ามา 0.56% เช้านี้บวกเข้าไปอีก 0.11% ท่านจะเห็นชัดนะครับว่าเงินเริ่มไหลกลับเข้าอเมริกาอีกรอบนึง สิ่งที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือว่าในหลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีข่าวสงครามเข้ามาเพิ่มสุดท้ายแล้วเงินจะกลับเข้าไปที่ตลาดอเมริกาลูกเดียวครับ
ครับ
แล้วราคาทองเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลดลง นั่นคือสิ่งที่เราเจอต่อไป ถามว่า แล้วตัวเลขวันนี้เราจะต้องลุ้นอะไรกันบ้างไหมก็มีครับเป็น ตัวเลขตัวของวันนี้จะเป็นภาคแรงงานในฝั่งของอเมริกา
อืม
นั่นคือในฝั่งของการประมาณสัก 7,490,000 ตำแหน่ง ถามว่าการขยายตัวแบบนี้มันบ่งชี้อะไร
ตำแหน่ง ดี
นะครับดีเนาะดีเนาะพี่เนาะ ก็เห็นภาพที่ดี
อืม ครับ
การขยายตัวแบบนี้มันบ่งชี้ว่า ธุรกิจเริ่มมองหานะครับแรงงานที่เพิ่มขึ้นจากการผลิตที่เยอะขึ้นหรือการบริการที่ขยายตัวครับ
อืม
ภาพอีแบบเนี้ยมันจะบอกว่า เศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้แย่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องครับว่า PMI ภาคการผลิตมันก็ดีไง นะครับแล้วรอดูภาคบริการพรุ่งนี้ด้วยนะครับว่าเป็นไง อัน2ตัวเนี้ยนะครับคือสิ่งที่สำคัญมากทองมีโอกาสโดนกดอีกถามว่าแล้วกลยุทธ์นะครับในการลงทุนวันนี้เอาไงถ้าไม่มีเรื่องสงครามเข้ามา จุดที่ต้องระวังที่สุดก็คือว่าแถวโซนของ 2,400 2,626 24 เหรียญต้องระวังสุดๆครับถ้าสิ้นวันไม่หลุดเรายังสามารถเก็บได้แถว30นะ คือถ้าใครซื้อเมื่อวานแถว45นะครับเฉลี่ยเพิ่มแถว30ได้แต่ stop สิ้นวันต้องอยู่ที่ 2,624 stop ในวัน 2,620 พอครับนั่นคือจุดที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นลักษณะเช่นนี้ <coughs> แล้วก็ถามว่าทำไมถึงให้ซื้อแบบไม่เยอะมาก เพราะว่าเทรนด์นะครับของทองคำในช่วงระยะกลางเนี่ยเราเริ่มเห็นเป็นการเป็นขาลงครับแต่ขาลงในรอบนี้มันเป็น sideway down ไง sideway down มันจะมี2ขาครับ1คือขาที่ลงมาลึก เป็น low ใหม่ กับขาที่2คือ rebound ไม่ผ่าน high เดิมแล้วลงต่อ ตอนนี้เป็นขาที่การ rebound ไม่ผ่าน high เดิมแล้วลงต่อ นะครับก็ต้องรอดูว่าการ rebound เนี่ยจะถึงเป้าหมายได้ไหมนะครับรอบนี้การ rebound เนี่ยอย่างน้อยๆ60อาจจะต้องเห็นนะครับหรืออาจจะ rebound ได้ไกลกว่านั้นนะครับประมาณสัก80อาจจะได้เห็น แต่เป็นแค่การ rebound สั้นๆนะครับฉะนั้นถ้าใครมีกำไรหลุดออกมาแล้ว ต้องปิดสถานะนะครับเล่นสั้นๆได้นะครับระยะกลางอย่าพึ่งใจเย็นๆ นะครับส่วนระยะไกลแล้วใหญ่เลยระยะไกลแนวรับไกลมากนะครับอยู่ที่ 2,300 ทุน 2,360 ไกลมาก แต่ก็ยังอยู่ในสถานะที่ลงทุนได้ถ้าเขาลงมานะ บอกก่อนนะครับนี่คือภาพทั้งหมดแล้วก็ พี่
ครับผม
ลืมไปว่าเดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยเราหยุดโอ้โฮอย่างงี้นักลงทุนก็แย่สิว่าเฮ้ยขายของไม่ได้หรือว่าไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผม ครับในส่วนของตัว ausiris เองนะครับก็ยังคงเปิดทำการซื้อขายออนไลน์นะครับผมช่วงตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง ตี 4นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ การซื้อขายทองคำแท่งผ่านแอปพลิเคชันนะครับยังคงทำได้นะครับซื้อในช่องทางออนไลน์นะครับบนหน้าเว็บไซต์นะครับ Osiris Express ก็ยังทำได้อยู่นะครับก็ยังสามารถลงทุนได้ครับสำหรับนักลงทุนออนไลน์นะครับ
อ้าว
หากใครที่
นึกว่าจะปิดเหมือนเจ้าอื่นๆไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ครับผม ครับไม่ครับผม
โอ้โฮเปิดสวนเลยนะเปิดสวนเลยนะอืม
ครับ ในส่วนของสาขาเองนะครับ Osiris Flagship Store ที่เซ็นทรัลสีลมก็ยังเปิดทำการปกตินะครับก็ใครที่อยาก on-site นะครับเข้ามาที่สาขาก็สามารถเข้ามาชมที่สาขาของเราได้ครับ
ครับผม โอ้โฮ ก็เป็นจังหวะดีนะ ใครบอกว่า เฮ้ย ฉันหยุดวันที่ 5 ฉันต้องหยุดธรรมดาไม่ได้นะ สามารถลงทุนได้นะครับในวันที่ 5 กับทาง ausiris เนาะ เพราะว่าทองยังเปิดอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดตอนเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ยังจริงๆวันเสาร์ก็ยังซื้อได้ครึ่งวันด้วยนะ โอ้โฮ
ใช่ครับผม
เด็ดจริงๆนะครับ อ่ะ มาต่อครับพี่ ในพื้นฐานของมุมพีหรือกลยุทธ์นะครับ
ครับ
ในทองโลกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
พื้นฐานนะครับ แจ้งไปหมดแล้วเนาะเรามาดูในส่วนของทองโลกกันก่อน นะครับในมุมทางเทคนิคเนี่ยนะครับภาพรวมแล้วนะครับก็ถือว่าเขายังอยู่ใน stage การพักตัวนะครับถ้ายังพักตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีการทำ high ใหม่เนี่ยนะครับอย่างที่คุณฮั่นบอกมันจะสร้าง pattern ขาลงนะครับใน time frame day นะครับผมนะสังเกตได้จากตรงนี้นะครับตอนนี้ Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 2,639 นะครับ high ล่าสุดที่ไปเหยียบเนี่ยก็ประมาณ 2,720 นะครับจุดเนี้ยนะครับจะต้องรอให้เขาเนี่ยไปแทงทะลุให้ได้นะครับเพื่อสร้างนะครับ pattern ขาขึ้นกลับไปให้เหมือนเดิมให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่เห็นการทำ high ใหม่นะครับผมทำ high ได้แถวๆประมาณสัก 2,660 กว่าเหรียญเนี่ยตรงนี้เองนะครับผมนะถ้าทรงแบบนี้นะครับก็ยังคงมองว่าโมเมนตัมขาลงเนี่ยยังคงชัดเจนอยู่นะครับทีนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย 50 ก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับที่ทำเป็นหน้าที่เป็นแนวรับนะครับโดยมีเส้นค่าเฉลี่ย 100 นะครับเป็นแนวรับที่2นะครับตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า Gold Spot เนี่ยจะพยายามกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีเหลืองเนี้ยนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ยืนไม่ได้สักทีปิดก็ปิดไม่ได้สักทีนะครับถ้าทรงแบบนี้นะครับก็ทำให้มีโอกาสนะครับที่กราฟแท่งเทียนหรือตัวราคาทองโลกเนี่ยอาจจะไปจบนะครับแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ100นะครับถ้าเป็นราคา Gold Spot เนี่ยนะครับแนวรับเนี่ย 2,607 นะครับถึง 2,578 มีโอกาสสูงที่จะกลับมาตรงนี้อีกระลอกหนึ่งซึ่งคำนวณเป็นราคาทองไทยเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ 42,700 นะครับถึง 42,400 บาทนะครับอ้างอิงเรทบาทวันนี้นะครับนี่ก็คือภาพรวมที่ยังอยู่ใน stage การพักตัวนะครับยังขึ้นไม่ได้เต็มที่นะครับในส่วนของราคาทองโลกทีนี้มาดูในส่วนของ time frame ราย1ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ทองโลกเนี่ยที่ยังคง sideway อยู่ในกรอบนี้อยู่เลยนะครับผมประมาณ 2,620 นะครับถึง 2,663 นะครับผมนี่ก็คือแนวต้านหลักนี่แหละที่จะต้องเบรกไปให้ได้นะครับเพื่อรักษาขาขึ้นให้ไปขึ้นต่อนั่นเองนะครับโดยมีแนวต้านเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 2,675 ถึง 2,688 แต่ณตอนนี้นะครับหลายชั่วโมงเองก็ยังไม่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง3เส้นได้นะครับกลับกลายเป็นว่าเส้นตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับและตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับก็มีวอลลุ่มขายนะครับในปริมาณสูงเลยนะครับโอกาสที่กราฟแท่งเทียนจะไป test ประมาณ 2,630 เนี่ย 2,620 เนี่ยมีโอกาสสูงครับผมนะฮะถ้าดูในส่วนของราคาทองไทยนะครับ 2,630 ถึง 2,620 เนี่ยนะครับราคาทองไทยเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 43,000 ถึง 2,900 บาทนะครับผมนะในส่วนของแนวต้านนะครับวันนี้ก็มองเพียงแค่ 2,640 นะครับอยู่ที่ประมาณ 43,100 ถึง 2,663 นะครับก็จะเรียงไล่เรียงลำดับนะ 2650 2663 ราคาทองไทยก็อยู่ระดับ 43,200 ถึง 43,300 นะครับทะลุ 43,300 เมื่อไหร่ขาขึ้นกลับมาแข็งแกร่งนะครับเป้าหมายถัดไปก็จะอยู่ที่ 43,400 43,500 ฉะนั้นนะครับคีย์หลักนะครับแนวต้านวันนี้นะครับก็ range อยู่ประมาณ 2,640 ถึง 2,663 แนวรับนะครับก็ 2,630 2,620 แล้วถ้าหลุด 2,620 เนี่ยเสียทรงเลยนะครับเพราะว่าแนวรับเป้าหมายเนี่ยน่าจะไปที่ 2,607 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็ถือว่าตรงนี้เป็นแนวรับสุดท้ายถ้าหลุดเสียทรงนะครับโอกาสที่จะไปเหยียบเส้นค่าเฉลี่ย100เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับฉะนั้นฝั่ง buy นะครับก็ยังไม่เชียร์ในระยะนี้ยังเป็นในระยะของ sell มากกว่านะครับใน pattern ในระยะสั้นนะครับใน day trade นะครับผม โอเคทีนี้ตัดกลับมาดูในส่วนของดอลลาร์กันบ้างนะครับอย่างที่บอกครับว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งค่านะครับผมนะเนื่องจากว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับก็ไต่ระดับมาที่106แล้วนะครับเมื่อวานนะครับจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็สามารถเบรกนะครับตรงเส้นค่าเฉลี่ยนะครับใน time frame ราย4ชั่วโมงเนี่ยนะครับยืนเหนือเส้น50ละนะครับนั่นหมายความว่าดอลลาร์มีโอกาสไปต่อมากดอลลาร์ไปต่อดอลลาร์แข็งนะครับตัวทองโลกเนี่ยมีโอกาสกดดัน มีโอกาสที่จะปรับตัวลงค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนะครับคุณท่านมีอะไรเสริมหรือมีปัจจัยในเรื่องของเงินบาทไหมครับคุณท่านครับ
โอ้มีเลยครับนะครับปัจจัยที่เกี่ยวกับค่าเงินบาทนะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้บาทลึกนะครับบาทกลับขึ้นมานะครับ34.50
ครับผม
บาท เกิดจากอะไรทำไมอยู่ดีบาทกลับมานะครับเมื่อวานเนี่ยในฝั่งของ
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีการรายงานว่าดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจของไทยเนี่ยในเดือนของพฤศจิกายนนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสู่ระดับที่
อืม
49.3 นะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนของตุลาคมเนี่ยมาประมาณเกือบๆ 2.3 จุดนะครับมาแตะที่ระดับเกือบๆ50นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเหตุผลที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากการที่1เลยความเชื่อมั่นนะครับของภาคการผลิตและบริการเนี่ยดีขึ้นหลังจากไทยเข้าสู่ช่วง High Season High Season นะครับเอาเป็นเกร็ดความรู้นะครับ High Season เนี่ยจะเป็นการเข้าสู่ในช่วงของประมาณวันที่10ตุลาคมนะครับคือช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะของบ้านเรา
ครับ
นะครับไปจบอีกทีก็ช่วงของเมษานั่นแหละเป็นช่วงของฤดูกาลการท่องเที่ยวเพราะว่าในบ้านเรามีทั้งลอยกระทงปีใหม่นะครับแล้วก็ไปสุดที่ประมาณสงกรานต์นะครับผมบอกเลยว่าในช่วงของสงกรานต์นะครับน่าจะเห็นการท่องเที่ยวของต่างชาติในบ้านเราเยอะมากเพราะว่าปีก่อนน่ะเราทำดี
อืม
ทำดีหมายความว่าทำดีจนบล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยมารีวิวบ้านเราอะค่อนข้างเยอะ แล้วทำให้ทั่วโลกเนี่ยได้เห็นนะครับว่าสงกรานต์บ้านเราเนี่ยมันพิเศษแค่ไหน ทำให้หลายคนเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยน่าสนใจนะกับบ้านเรานะครับที่จะมาช่วงสงกรานต์
อืม
อันนี้คืออย่างแรกนะครับ
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้บาทแข็งนะแต่บาทยังไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นเนื่องจากว่า
อืม
บ้านเรานะครับยังมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ ยังไม่ค่อยดีนะครับนั่นคือในภาพรวมของ เรื่อง หนี้สาธารณะนะครับที่ยังเป็นประเด็นอยู่อย่างต่อเนื่องครับต้องบอกว่าเป็นประเด็นมากๆแต่หลายคนไม่ค่อยได้พูดถึง ต้องบอกว่าปีนี้นะครับเราเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาแบบ
ครับ
สุดลิ่นที่ประตูถ้าถามผมนะว่า
อืม
เกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เราอะดันไปใช้ ดันไปทำ แคมเปญตัวหนึ่ง นะครับคือประเทศเราทำแคมเปญตัวหนึ่งนะคือผ่อน 0% นั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้หนี้เพิ่ม
ครับ อืม
แล้วตอนแรกอะผ่อน 0% น่ะ ประมาณสักปี64เขาให้ผ่อน 0% 4 เดือนนะปัจจุบันคำถามคือผ่อน 0% กี่เดือนครับที่ท่านรู้จักมากที่สุด ผมว่าหลายท่านก็ น่าอาจจะนึกภาพไม่ออกนะ
ครับ
นึกง่ายๆครับตอน iPhone ออกอะตอนเนี้ยมีการผ่อน iPhone 0% 5 ปี ผมยังไม่ชัวร์นะว่า ผ่อนหมดหรือ iPhone จะไปก่อน ผ่อน 0% 5 ปีอะคิดสภาพขนาดนั้นครับเขาใช้เงินอนาคตแบบไกลสุดลูกหูลูกตาแบบ เหมือนผ่อนรถแล้วนะ ผ่อนรถ5ปีนี่เขาผ่อนกันประมาณสัก 7-8 แสนเนาะ เนี่ยผ่อนมือถือ5ปี
ครับ
หลักประมาณสักหลักหมื่นอารมณ์แบบเหมือนผ่อนมอไซค์คันนึงอะ โอ้โฮ มันทำให้การผ่อนมันง่ายครับแล้วก็ทุกวันเนี้ย
ครับ
ฟรีดาวน์เสียด้วย
อืม
มันมีหลายแบบมากมายที่ทำให้คนเราเป็นหนี้ได้เยอะครับแล้วเราก็ เห็น Facebook Youtube ไม่ได้เนาะเห็นคนอื่นมีต้องมีนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ กำลังการบริโภคเราในประเทศอะกำลังจะหายไป นะครับนั่นคือความเสี่ยงนะในภาพใหญ่ๆเลยนะครับฉะนั้นผมอะมองว่าระยะสั้นน่ะบาทมันแข็งได้นิดหน่อยแหละ แล้วก็บาทเนี่ยอ่อนได้ด้วย
อืม
ทางนี้เนี่ย
ครับ
ในตัวของคืนนี้นะครับที่จะประกาศเรื่องของ การเปิดรับตำแหน่งงานใหม่เนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะทำให้บาทอ่อนเพิ่มเพราะว่าตัวเลขนั้นน่ะ เห็นความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจอเมริกาครับฉะนั้น
อืม
ทองคำไทยมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นและใครถามว่าเล่นสั้นๆเล่นได้ไหมนะครับในฝั่งของทองคำไทยณเวลานี้นะครับถ้าใครอยากเล่นสั้นจัดได้นะครับแต่สต็อปท่านสิ้นวันคือ 2,000 โทษครับสิ้นวันคือ 4,000 ครับ 42,900 เท่านั้นนะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยลุ้นไม่ไกลนะครับลุ้นแค่ประมาณสัก
อืม
43,100 43,200 ได้แค่นี้นะครับ ความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ100นะครับกำไรอยู่ที่ประมาณสัก200รับไหววันนี้จัดได้ครับโอเคมุมผม
ครับ
น่าจะประมาณนี้ครับมุมพี่ล่ะพี่ว่าไงครับ
มุมของผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันเนาะนะครับว่าปัจจัยนะครับที่ยังคงต้องติดตามกันนั่นคือในส่วนของตัว Fundamental ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐสงครามนะครับก็อยากจะให้ track ติดตามให้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเงินเฟ้อนะครับที่จะเป็นอิทธิพลส่งผลต่ออิทธิพลของราคาทองคำทีนี้นะครับในมองส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ยังมองว่านะครับภาพรวมแบบนี้นะครับทองคำยังคง sideway อยู่นะครับโดยสรุปก็คือยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ 2,620 ถึง 2,663 นะครับผมต้องรอเบรกข้างใดข้างหนึ่งเนาะว่าเขาเนี่ยจะเลือกทิศทางไหนนะครับแน่นอนถ้าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อเนี่ยต้องเบรก 2,663 ราคาทองไทยเนี่ยน่าจะต้องยืนเหนือประมาณ 43,300 ขึ้นไปในส่วนของขาลงนะครับผมนะแน่นอนคีย์จะอยู่ที่ประมาณ 2,620 ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปนะครับหรือประมาณ 42,900 บาทเนี่ยนะครับราคาทองเนี่ยอาจจะวิ่งหลุด 43,000 ไปแตะอยู่แถวๆ 2,607 ดอลลาร์เนาะอยู่ที่ประมาณ 42,700 นะครับหรือต่ำกว่านั้นได้นะครับนี่ก็คือในส่วนของ position ที่เป็นไปได้ในระยะนี้นะครับส่วนในส่วนของใครที่เป็น day trade นะครับก็ถ้ายังไม่หลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ยังคงต้องมองว่าซื้อขายอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับแต่ยังมองว่าโมเมนตัมฝั่ง sell เนี่ยยังได้เปรียบตลาดอยู่เพราะว่าอยู่ในโซนของพักตัวนะครับการจะกลับมาเป็นขาขึ้นหรือ buy ที่แข็งแกร่งผมมองว่าต้องเบรก2663 หรือ 43300 ไปให้ได้ก่อนนี่ก็คือในส่วนของสเกลในการลงทุนวันนี้ในส่วนของราคาทองไทยก็เช่นกันครับ ใครที่รอซื้อหน่อยๆนะครับก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆประมาณ 43,000 ถ้วนนะครับ 42,500 นะครับ 42,000 นะครับก็นี่จะเป็นแนวรับละแนวต้านก็อาจจะเห็นราวๆ 43,500 44,000 ในระยะนี้นะครับแต่ถ้าอยู่ในส่วนของตัวแนวโน้มนะครับก็ยังมองว่าทองไทยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของราคาทองไทยนะครับผมและถ้าถือว่ายังไม่หลุด 42,000 ก็ยังคงทรงดีอยู่นะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับโดยสรุปครับ
ครับโอเคงั้นฝั่งผมบ้างนะครับผมในฝั่งของทองคำโลกนะครับณตอนนี้ถ้าใครอยากซื้อซื้อได้นะครับแต่ stop นะครับ 2,624 สิ้นวันในวัน 2,620 นะครับผมถ้าจะสะสมได้แต่พอทำกำไรแล้วนะครับอย่าเพิ่งเข้าเพิ่มนะครับถ้าหลุดจากที่คุณติดไว้แล้วนะครับอย่าเพิ่งเข้าเพิ่ม
อืม ครับ
รอดูสถานการณ์นิดนึงส่วนทองคำไทยนะครับในกรอบของการลงทุนช่วงนี้นะครับผมมองสั้นๆด้านบนติด 43,200 ด้านล่างติด 42,900 ครับ ติดแค่2ส่วน นี่คือภาพโดยสรุปนะ
ครับ
ปัจจัยที่ต้องลุ้นนะครับ ลุ้นกับในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ อย่างในตัวของ การเปิดรับตำแหน่งงานใหม่นะครับ ที่คาดว่าน่าจะขยายตัวก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้ถ้าเป็นทองไทยนะ บอกก่อนนะครับ เพราะบาทจะอ่อนมากๆนะครับ